ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคต ไม่ใช่เป็นคนมักมาก ไม่ได้เป็นคนคลายความเพียร ไม่ได้เวียนมาเพื่อความเป็นคนมักมาก ดูก่อนท่านทั้งหลาย ตถาคต เป็นอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบ พวกท่าน จงเงี่ยโสสดับ เราได้บรรลุอมตะธรรมแล้ว เราจะสั่งสอน จะแสดงธรรม พวกท่านปฏิบัติตามที่เราสั่งสอนแล้ว ไม่ช้า ก็จะทำให้แจ้งซึ่งคุณอันยอดเยี่ยม อันเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสเช่นนี้ถึงสามครั้ง แล้วพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสต่อไปอีกว่า ดูก่อนท่านทั้งหลาย ถ้อยคำเช่นนี้ เราไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน เราเพิ่งพูดในบัดนี้เท่านั้น พวกปัญจวัคคีย์ เมื่อได้ฟังถ้อยคำยืนยันอย่างหนักแน่น จึงยินยอมเชื่อฟัง และตั้งใจฟังพระธรรมเทศนา ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดง พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงปฐมเทศนาแก่ปัญจวัคคีย์ ตรัสถึงข้อปฏิบัติสองอย่าง ที่บรรพชิตไม่พึงปฏิบัติ ได้แก่ หนึ่ง การประกอบตน ให้พัวพันด้วยกามสุข ในกามทั้งหลาย เป็นธรรมอันเลว เป็นของชาวบ้าน เป็นของปุถุชน ไม่ใช่ของพระอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ สอง การทรมานตนเองให้ลำบาก สิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่ข้อปฏิบัติของพระอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ และทรงยกย่องทางสายกลาง คือข้อปฏิบัติที่ตถาคต ได้ตรัสรู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง ได้แก่ อริยมรรคมีองค์แปด และ อริยสัจสี่ จบพระธรรมเทศนา ท่านอัญญาโกณฑัญญะ ได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุโสดาปัตติผล เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน ด้วยเหตุนี้เอง พระรัตนตรัย จึงได้บังเกิดขึ้นครบถ้วนเป็นครั้งแรก เมื่อพระพุทธองค์ ทรงประกาศธรรมจักรให้เป็นไปแล้ว บรรดาเทวดาทั่วทุกชั้นฟ้า ก็บรรลือเสียง ตั้งแต่ภูมิเทวา ไปจนถึงชั้นพรหมโลก ต่างชื่นชมอนุโมทนา ทั่วทั้งหมื่นโลกธาตุ ได้ไหวสะเทือนสถาน ทั้งแสงสว่างอันยิ่งใหญ่หาประมาณมิได้ ก็สว่างรุ่งเรืองไปทั่ว เพราะอานุภาพของเหล่าเทวดา เมื่อเราได้ทราบประวัติความเป็นมา ของวันอาสาฬหบูชาแล้ว พวกเราชาวพุทธทุกคน จึงควรทำจิตให้เลื่อมใส ในพระรัตนตรัย และตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในโดยเร็ว